คลิปนี้ก็คือต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ หลังจากเรากรอกรหัสพินยืนยันที่อยู่ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเก็บเหรียญของเราไปเรื่อยๆ จนเราเก็บเหรียญได้ครบ 20% ของรายได้ทั้งหมดที่เราจะได้รับนะคะ ทาง Google AdSense ก็จะเด้งหน้านี้มานะคะ ให้เรากรอกรหัสบัญชีนั่นเองนะคะ ก็ให้ทุกคนไปที่ Google Chrome นะคะ หลังจากนั้นก็มาที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google AdSense นะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะสำหรับคนที่เคยเข้า Google AdSense แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เคยเข้าก็สามารถพิมพ์ตามซองพิมพ์ที่เขาส่งมาให้เราได้เลยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราเข้าผ่านทางอีเมลที่ทาง Google AdSense ส่งมาให้เรานะคะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ แล้วให้ติ๊กคำว่าการชำระเงินนะคะ และก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้เราไปคลิกตรงที่ว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินตรงที่ปองวงกลมสีฟ้าไว้นะคะ แล้วก็จะมาปรากฏที่หน้าต่างนี้นะคะ ก็คือหน้านี้นะคะทำการกรอกชื่อบัญชีธนาคารของเรานะคะ ในบรรทัดแรกนะคะ บรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นเลขที่บัญชีนะคะ แล้วก็บรรทัดที่ 3 ก็จะเป็น Swift Code นะคะ ให้กรอกข้อมูลทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ให้ติ๊กคำว่าบันทึกนะคะ หลังจากนั้นก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราติ๊กคำว่ารับทราบนะคะ เหมือนกับว่าทาง Google จะทดลองโอนเงินมาให้เรานะคะ ว่าเลขที่บัญชีของเราถูกต้องตามที่เรากรอกไปหรือเปล่านะคะ ก็รอประมาณ 2 วันนะคะ หลังจากนั้นก็กดออกจากหน้าจอนี้ไปได้เลยนะคะ รอประมาณ 2-3 วันนะคะ และก็ไปเช็คในธนาคารของเรานะคะว่าทาง Google ได้โอนตังมาให้เราหรือยังนะคะ ถ้าโอนมาแล้วก็ให้เราเข้ามาใน Google AdSense นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมากรอกจำนวนเงินเพื่อยืนยันนะคะ ก็ให้มาที่ Google AdSense เหมือนเดิมนะคะ มาที่การชำระเงินนะคะ แล้วก็จะปรากฏตรงหน้าต่างสีแดงๆนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเด้งมาที่ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่จำนวนเงินที่ทาง Google AdSense โอนมาให้เรานะคะ ก็ติ๊กตรงลูกศรนะคะ แล้วก็เลื่อนมาจำนวนเงินที่เขาส่งมาให้นะคะ หลังจากติ๊กจำนวนเงินแล้วก็มาติ๊กยืนยันนะคะ และก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้เราติ๊กคำว่ารับทราบนะคะ หลังจากนั้นก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ก็เป็นการกรอกเลขที่บัญชีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็เก็บเหรียญรอรับตังค์อย่างเดียวเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ